สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวทีวีลาว HD นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จากสูตรหนึ่งเก้าคัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ <coughs> ครับก็มาดูนะครับแนวทางลาวทีวี สมมติว่านี้ผมก็ไม่ได้ลงให้เนาะนะครับ ลาวทีวีต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับ ลาว HD นะครับสองแนวทาง ส่วนท่านใดที่ถามมาใบเก่าเนาะใบเก่าเมื่อวานนี้ผมไม่ได้ลงให้เนาะนะครับไม่ได้ลงให้ก็มันก็ไม่มีนะครับ <coughs> ลาวทีวี อันนี้ชุดปินผมให้ที่ ห้าเจ็ด หกเก้าหนึ่ง ครับส่วนเลขเด่น ได้เลขห้ากับเลขเจ็ด ก็เน้นในที่ เลขเจ็ดนะครับ ก็จับให้สามชุด จะเป็นเจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง สามตัวจับให้ที่ หนึ่งเจ็ดเก้า กับสามตัว เน้นให้เลขเจ็ดระวังเลขหนึ่งด้วยนะครับ บางทีเจ็ดกับหนึ่งมันชอบมาด้วยกัน แล้วก็ทิ้งไม่ได้หรือเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ แล้วก็ตามนี้เนาะนะครับใครต้องการเพิ่มเติมก็จับกันในชุดบินเลยซึ่งชุดบินตัวประกบผมไม่ได้จับเนาะจะเป็นหกเก้า หกหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ถ้ายึดเลขเด่นเป็นหลักก็ได้ หกชุดนะครับตัวที่ผมไม่ได้จับก็คือห้า ห้า หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง นะครับ ครับต่อที่ ลาว HD ลาว HD วันนี้ชุดบินได้เลข สองห้า หนึ่งสามสี่ เลขเด่น จับได้สองกับห้า เน้นที่เลขห้านะครับ เจาะไอที ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ สามตัวจับไปที่เจ็ดห้าสามหรือเจ็ดสามห้าก็ได้นะครับ ที่ห้าสาม ต้องการเพิ่มเติมก็ สามารถจับเอาได้ในชุดวินนะครับตัวที่ผมไม่ได้จับก็คือ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามสี่ ซึ่งเป็นตัวประกบ แต่ถ้ายึดเลขเด่นเป็นหลักก็ห้าผมจับแล้วก็จะเป็นสอง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สอง สี่นะครับหรือว่าต้องการ วินเอาเลยก็ได้นะครับ วินสองตัวแล้วก็สามตัวนะครับ <coughs> ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ สิบสอง เดือนแปดนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ